เห็นบ่ว่าบายได้แล้วเด้นี่ ไปกินยาลูกไปกินยาปะ บายได้แล้วพี่น้องครับเริ่มชินคนแล้วครับคุ้นคนแล้ว นำโชคนำโชค บุญรอดบุญรอดโอ้จักจะเอาซื้อใดสองซื้อนี่ บ่มีหมูครับงัวบ่มีหมูสิเป็นลักษณะนี้แหละพี่น้องนะครับเพิ่นบ่มีหมู นะครับ ไปไปทางบุญจังบ่ของ ปุ่นไปหากินหญ้าปุ่นไป จังบ่ของ อีกมื้อสองมื้อเพิ่นก็มาเอาแล้วล่ะลูกเอ้ย บ่มีหมูครับพี่น้องครับงัวบ่มีหมูสิเป็นลักษณะนี้ล่ะเอานี่คือน้องนำโชคหรือว่าน้องบุญรอดนะครับ งัวเพิ่นพร้อมที่จะ จับฉลาก มืออื่นมือฮื้อ นะครับเมื่อไล่สดแล้วเพิ่นก็สิจับฉลากให้พี่น้องนะครับสำหรับผู้ที่ซื้อบัตรจองตั๋ว นะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนี่นะครับ เร็วนะพี่น้องเด้อนะครับผู้ใดท่านได้บัตรนะครับ ซื้อเข้ามาเลยพี่น้องซื้อเข้ามาเลยผู้ใดท่านได้บัตรนะครับผม นะครับฮอดแล้วมืออื่นมือฮื้อนะครับสองมือนะครับราคาเพียงหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับ อย่าลืมอย่าลืมนะครับพี่น้องครับ โอนโอนเข้าบัญชีเพิ่นเพิ่นก็สิดึงเข้ากลุ่มเลยนะครับพี่น้อง นะครับแล้วก็มาลุ้นงัวนำกันนะครับเมื่อกี้จารย์ร้อยไปเบิ่งงัวมาแล้วนะครับ งามงามพี่น้องเป็นงัว ซาโลเล่นะครับ อีพอกำลังสิต้มน้ำ ได้ยินข่าวว่าสิป่นปลาว่าซั่นว่า ยายจืนไปเอาปลาอยู่ มีปลาค่ออยู่สองตัวอีพอแหลมว่าเพิ่นโซเลกันว่าหันคลิปยายจืน นะครับมาเบิ่งอีพอดังไฟ นะครับ สิต้มปลาป่นว่าซั่นบักพริกดิบ บักพริกดิบกับผักหอม ป่นปลาค่อ ตัวใหญ่ปานใดก็พอปลาค่อส่ำแขนบ่ ด้ามผ้านี่ว่าจังเนาะ
ส่ำแขนมันแกงแล้วปลา
ปาด ปลา
มันใหญ่ปานนั้นน่ะเนาะ
ปลาขอน้อย ต้มป่นโอ้ควันควัน ควันไม่ควันแล้วแต่จะสุมไฟ เฮ้ย แดดครับพี่น้องมื้อนี้ครับ สังเกต ให้หน้าครับเริ่มแดดแล้วหลังจากที่ครึ้มมาหลายมื้อ นะครับตอนนี้แดด ลมก็บ่มีนะครับ สิต้มปลาป่นว่าซั่นผู้เฒ่าว่าแน่นี่ได้มาแล้วปลา ถือมาบ่เป็นตาอยากแท้ถือเป็นตาเสียบกันนะแม่ไอ้
มันบ่ทันได้สุก
เออติ
มันบ่ทันได้สุกคันสุกแล้วเป็นตาแซ่บ
มัน โอ้นี่บ่ปลาค่อนะโอ
นี่ล่ะปลาค่อ
้นี่ปลาค่อพ่อใหญ่แหลมสิป่นครับพี่น้องครับ
ที่แรกเราว่าสิป่นตัวเดียวว่าซั่นขอยบ่ทันเห็นปลาพอไปเห็นปลาแล้ว
สองตัวก็บ่พอแล้วนี่ว่าติ
ใส่น้ำหลายๆนะพอเขาเอิ้นป่น
เออ
โอ้ยบ่หน่อยดอก
เออใส่เขาว่า
เออ
ป่นคือ
เออเนี่ยเห็นสังกะสีพุ่นล่ะ
เออป่นคือ
บ่เอาเจ็ดดอกบ่
นะ
เอาป่นแหมบ่ได้
เออ
ปิ้งบ่ได้หยังแหม
ต้นก็ เอาก็
บัดยามเฮาคั่ว
เอ้ยยามพวกเขาก็
เออบัดบัดยามมันเปื่อยแล้วพุ่นล่ะ
ซ้อนขูดออกเขาเดียว พอจะน้ำร้อนไป
อืมปูน้ำบักหลายนี่
เมื่อวานนี่
ใส่หลายโพดน้ำก็ได้
บ่ว่าสิได้เบิ่งดอก
เออเอาเอา
เออเออเราเสียให้เบิ่งดอกเราว่ะ
เมื่อวานนี่ เอาปลาลงดินน้ำฮ้อนใส่เจ้าของมันไม่ใช่รู้จะไว้จังได
เว้ยืขาได้แหว
อ ม
โอ้ยไว้จังไดเว้ย
เออ
ปลาค่อสองตัวพี่น้องครับต้มป่นแล้วก็เอาเอาใสๆแบบน้ำน้ำในแนมเห็นสังกะสีเลยเนาะ
เพิ่นปนคือ
จ้ำลงไปสังกะสีเฟื่อนย่อมเลย <laughs> สมัยโบราณผู้เฒ่าตะกี้เพิ่นว่าป่นน้ำหลายๆว่าซั่นน้ำจนใสติ้งๆแนมไปเห็นสังกะสีแงกเบิ่งอ้าวสังกะสีเฮือนกูตัวนี้ว่าซั่น จ้ำไปบ้วยบาดนึงสังกะสีเฟื่อนย่วมย่วมย่วม <laughs> ป่นคือว่าติ
ปนคือ
หาแนวเว้าเนาะ
ผู้เฒ่าเพิ่นว่า <laughs> จักแม่นบ่แม่นล่ะ
โอ้ยเป็นความเว้า
ได้ยินผู้เฒ่าเพิ่นว่ามา
ที่จอปากให้เว้า
อืม ผู้เฒ่าว่า
โอ้ย
มีจอปาก
ผีจ่อปากผู้เฒ่ามาบ่
เอาหยังจอ
ที่จอปากให้เว้า
<laughs> เอาหยังบ่ผีก็ได้เอาหยังบ่จั่ว
เนี่ยแต่ของมันเฮ็ดคลิปบ่ได้มันคร้านเว้า
อืม เว้าบ่เป็นเว้าบ่เก่งคือเพิ่น
เว้าบ่เก่งเว้าบ่เป็นเว้า
อืม
ที่เด็กจอกหลอกบ่เป็น
ครับ เว้าต้องเว้าอีหลีอีหลอโลดแม่นบ่พ่อ
เว้าแต่ความจริงว่ามันเว้าแต่ความจริงอะนะ
อืม มันก็เลยเป็นเล่นเป็นหัวบ่ได้เนาะพ่อเนาะ
เป็นเรื่องอยู่หัวบ่ได้
นี่ล่ะสังวาสคนเฮาบ่คือกันตัวพี่น้อง นะครับอีพ่อเราก็เว้า จิกลิกจอกหลอกเว้าคือจังจานร้อยแต่ว่าบ่เป็นแล้วว่ะนะครับเพิ่นก็เลยบ่บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปปานใดพี่น้องครับ เบิ่งเอาโลดครับพี่น้องคลิปอีพ่อแหลม คลิปพ่อแหลมแม่นุ่ยส่วนมากมีแต่แม่นุ่ยได้เป็นคนเว้า พ่อแหลมเราบ่ค่อยเว้าปานใดนะครับพี่น้องครับ
พ่อแหลมก็บ่ไลฟ์สดแหน่ไอ้เอฟซีว่า
เออ
โอ้ไอ้เอียงก็
เขาถามมานั่น
เอียงก็บน เอฟ ซี เอียงก็
แอดมิน
แฟนครับ
แอดมินแอดมิน
แฟนครับ
แอดมิน
แอดมินแอดมิน
แอดมินแอดมิน
พ่อแหลมคือบ่ไลฟ์สดแน่เขาว่าจังซี่เด้อ แต่ว่าไลฟ์สดก็ดีอย่าง
อันนั้นไลฟ์สดให้แหน่ให้เรา เฮ็ดอันนั้นอันนี้แหน่
ป๊าดกินปลาแดกไหม หอมห่ำหุยๆไหม
ยอดเลย
ปลาแดกมาจากบ้านเว้ยเนี่ย
บ้านเจ้าน่ะ
แม่น
โอ้
สมมติมันแซ่บมาจืดเนาะ
ได้สี่ได้สี่ถังไหม
เฮ็ดเองบ่อ้าย
เฮ็ดเอง
โอ
ปี้กายเนี่ยอัน หน้ามันขึ้น
ครับ
ปีนี้แม่ไอ้บ่ได้ไปยกฮอดสะดุ้ง
โอ้ ปลาแดกเฮ็ดเองครับปลาแดกไอ้จื้นนะครับนี่ครับนี่พี่น้อง
ข้ายังข้าหากินเหล้า
บ่
ปลา <laughs>
ข้าปลา เพราะว่ามีสาป่ามีไก่มีหมา
อืม
แล้วก็หลานน้อยมันยากอุ้ยผู้ใดอยู่เอาฝากไปเอาไปไว้น้ำผู้ใดก็เขาก็แบบว่า มันเป็นคนเบาเก่งเบาหยัง
อืม
ยากก็เลยบ่ไปยกทั้งป่ากับบ่มีปีนี้น้ำมันแห้ง
เดี๋ยวกันในเมื่อบ้านกันกันในเมื่อบ้านมางวดหน้าสิเอาปลาแดกน้ำโขงมาให้ซิม
แม่นเอามากินไง
ครับผมจะมาจากสองปุก
เพราะว่าหยังบัดจีไม่จืน ถ้ามันต่ำแก้วเนี่ย
ครับ
สิเอาน้ำปลาร้าต้มสุกมาใส่นี่มันก็บ่แซ่บ
ครับ ครับ
เออขั้นสิป่นปลาเอาน้ำปลาร้าต้มสุกมาใส่ก็บ่แซ่บ
ครับ เสียวปลาปลาร้าปลาแดกปลาน้ำโขงมาให้อยู่ไว้นี่ละสักสองปุก
อืมเอาเอาน้ำมาหลายๆเด้อ
ครับมันเป็นปุกแบบปุกฝาแดงปุกใหญ่นะครับ
เออนั่นแหละเอาน้ำหลายๆ
ปุกซ้ำหวดนี่ละปุกนะ ประมาณสี่โลครับปุกหนึ่ง
เพราะว่า อืมเอาน้ำหลายๆพอได้กรองน้ำตองน้ำมาใส่ต่ำแก้วนะข้างจะคิดอยากออม
ครับ เดี๋ยวไม่ เดี๋ยวมาถิ่มไว้น้ำอีพ่อนี่ล่ะ ให้พ่อเรามาเฮ็ดกับข้าว ปลาแดกปลาโขงนะพ่อ มีหอดปลาอีกำปลาน่ะพุ่นนี่ สำหรับ
ปิ้งเนาะตัวนี้เนาะ
ปิ้งปิ้งอ้ายปิ้ง
ปิ้ง
ปิ้งแล้วบักพริกโห้ย
โอ้
โอ้ยบักพริกดิบอันบักพริกอันป่นโห้ยโอ้ยคักหลาย
ย
เป็นทั้งเสียงเป็นทั้ง แนวห้อง
โอ้เขียงเขียงเขียงเพิ่นแน่นอนพี่น้องเอ้ยเขียงเพิ่น
มาตรฐาน
มาตรฐาน
มาตรฐานมาตรฐานโลก
ปาดโธ่
เดี๋ยวเดี๋ยวกันมีโอกาสซื้อเขียงมาไว้อยู่หรอก
ครับ
เอาเขียงยังไงจังสิสองร้อยกว่าบาทซ้ำเนี่ย
ป้าเขียงนี่
ในในพื้นรถก็มี
ครับผมผ่านเห็นอยู่อยู่แค่เจ้าอยู่ขายน้ำขางครับ
อันมันเขียงน้อยป่ะตัวนั้น
อันนี้เขียงน้อย มันฟักมันลาบบ่ได้
ผู้เฒ่าตัดต้นขามอยู่บ้านนี่ยามเขาเจ้าตัดเขาเจ้าสิเฮ็ดเขียงนี่เลี้ยงกันหลายสายเลยได้
แม่นผ่านไปผ่านมาเรียอยู่ขี่รถไปโอ้เขาเจ้าขายเขียงเดี๋ยวเดี๋ยวสิซื้ออยู่เงี้ย
ครับ แต่เขียงเขียงมันน่ะมันบัดอ่อน
บ่เฮาเอามาแช่น้ำก่อนมันจะบ่แตก
แม่นบ่ ผมเคยซื้อแล้วเทื่อนึงฟักไปข้าวเดียวแตกไหมอ้าย
นั่นละเอาแช่น้ำซะก่อน แช่น้ำเลยแล้วบัดนี้จัง
แช่น้ำเอาเนาะ
น้ำหยังก็ได้บ่แม่นจะว่าแต่น้ำเลยเด้
ครับน้ำน้ำน้ำชีก็ได้
น้ำชี่ก็ได้น้ำ
พูดอะไร
ต้องน้ำบางสะพุงก็ได้
โอ้ยเนาะ
แช่ซะก่อนจักประมาณจัก สองสามมื้อพุ่นละห้ามื้อพุ่นละ
ครับครับ
จังเอาออกมาใส่
ครับ
เพราะว่ามันสิ เนื้อมันสิแน่นกว่ากันคันเฮาเพราะว่ามันตากแดดเด้เขาเฮ็ดแล้วเขาไปขัดแม่นบ่ล่ะ
ครับ อ
เขาบ่ได้แช่น้ำแล้วคนเขาอยากขายเขาก็ว่าแช่น้ำมาแล้ว
ืมแม่นครับ เออ
ว่าไว้ฮอดเฮียนเฮาบ่ทันโดนมานี่แหงแตก
แตก
เขาตัวบอก
เขา อืมเขาตัวอย่าง
ข้า ข้าวเดียวเห็ดหูหนูออกบัดนี้ เห็ดหูหนูออกอยู่เขียงอะนะ
เออเขาเดียวแตก
เออ
อยู่เฮียนหลายโพดเขาเจ้าปั๊มกงไม้น่ะ เขาเจ้าเอาอันเอามาให้ เดี๋ยวดีบ่ดีของเขียวเขียงอยู่เฮียนละมา เพราะว่าอันมีอยู่สองสามอัน
เขียงไม้ขาม
อ่ามันเป็นไม้กระถินนรงค์
โอ้ฝากได้คือกัน
โอ้ยก็ได้แล้วเนาะ
ครับผม
ไม้กระถินนรงค์แหม่ แกนดีหยังนี่
ครับ ไม้กฐินณรงค์
นี่ไหม
เออนี่แหละต้นกฐินณรงค์แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยเธอเลืออยู่เนี่ยแม่นแม่นแม่นน่ะ แต่เป็นเด็กน้อยผมเก็บกินในมันอยู่
โอ้เสียง
อยู่เฮียนี่อยู่เฮียมีสองอัน
โอ้ครับ
บ่ใช่ใส่เปียกก็บ่ทันได้แกะ
ครับ
เขาจะเอามาให้มื้อนี้
กฐินณรงค์
ก็เลยเสียวเดี๋ยวเสียวมาดอกเอาเป็นไรงะ
เดี๋ยวผมเมื่อบ้านกันอันนั้นก็สิได้เอาปลาแดกมาต้อน
เออ
ปลาแดกปลาน้ำโขง ถ้ามีของปลาก็สิเอามาต้อนนี่คือเก่านั่นล่ะ
โอ้ย
บ่
กินเลยอยู่ของป่า
<laughs> เป็นหยัง
น้องไม้
หน่อไม้ <laughs> หน่อไม้บ้านบ่มีติ
เพราะว่ามันขี่ไว้ตื่น
น้องไม้บ้านนี้ อันนั้นของขัง
ของขังเหรอ
เออ
อีหยังของขลังน่ะ
ที่
ขี้
ผู้ขัง
เอาขังไว้ในสวม
<laughs> ไปใส่บ่ได้
เพราะว่ามันไกลหน่อย
ขับรถดูดสวมมากก็สิบ่ได้ไปโอ๊ย
โอ้ยซุมือแต่แม่บ่ขังเด้อซุมือนี่
ได้เด้อ แม่นครับปล่อย
ปล่อยเลยกินแล้วก็แม่แม่ตุ้มอยู่หันอยู่ไสก็อยู่หัน
อืม ขังบ่ได้
โอ้ยขังแล้วจะงูสิเข้าไปกิน
นั่นน่ะ <laughs> หาลังเทื่อแมวคาบแล่นก็มี
เออ แต่ว่ามันระแวดระวังคือ เอ่อ
เอา
ซุ่มซุ่มย่อยโยนไหม
นั่นเอาลงแล้วเปล่าอึ๊บ
เห็นปะ
โอ้โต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 
ซุ่มย่อยโยนไหม
อีหยังครับซุปยอดหยดหยด
แล้ว
รู้แล้ว
ตามตื่นเลยเด้อ
ต้องระวัง
มันเหลวมันย่อยเนาะ
คันขังไว้นี่งู
โง่
เออคันปล่อยมันระวังแล้ว
แมว แมว
โอ้ยแมวเขาไกลบ่ได้แมวมันห่วง้ดิ
โอ โอ้แม่นแน่นอนแม่นตัวตาว
เออเตะโอ้ย
เหลวเลยยังอยู่ว่าซุมื้อนี่เหลวนี่
ยังไปบีเบิ้ง
อ่าพี่น้องครับขออนุญาตขยายความคำว่าแหลวนะครับแหลวนี่คือเป็นนกอินทรีชนิดหนึ่งหรือว่าเป็น
บ่แม่น
บ่แม่นนกอินทรีเด้
คล้ายๆกับนกอินทรีครับแหลวนี่คือขยายความมันถ้าภาษากลางเรียกว่า
ขี้ตม
เหยี่ยว
เออ
อ่าเหยี่ยวนะครับเหยี่ยว
เหี่ยว
ครับเหยี่ยว
แต่ตัวบ่ใหญ่
แล้วนึง
แม่นครับ
แล้วนึงมันขี้ตม
แหลวนี่คือมันไม่ใช่ขี้ตมนะครับผม <laughs>
แล้วอีกอันนึงคือหำ
เอาไป อันนั้นหำบ่แคนอันนั้นหำแหลวโอ้ยคนละแนวดอกโอ้ยมีเบิ่งต้มปลาเพี่ เอาละครับพี่น้องครับแหงเบาแหงยาวแหงหลายปืนความไม่คำเบาแหงหลายบนอ่ะเอาไปดอกนี้ดอกสบายดีพี่น้องครับอย่าลืมซื้อบัตรซื้อเบอร์นะพี่น้องเด้อ
แม่น จ้า